สวัสดีครับ ผมนายพงศ์ปวี เขียวมีผล วันนี้จะมานำเสนอเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิต
ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไร ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ ผลบวกของตัวเลขสมาชิกทุกเลข และนำไปหารด้วยจำนวนของสมาชิก ที่นำมาบวก โดยวิธีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 รูปแบบคือ 1. ค่าเฉลี่ยประชากร 2. ค่าเฉลี่ยกลุ่มตัวอย่าง สูตรการหาค่าเฉลี่ยคือ x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n หรือก็คือ ผลบวกของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูล โจทย์ตัวอย่างค่าเฉลี่ยกำหนดข้อมูล 20 ข้อมูลให้ดังนี้ วิธีการทำตัวอย่างค่าเฉลี่ย วิธีทำจากสูตร x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n เท่ากับผลบวกของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลนำข้อมูลทั้งหมดมาบวกและหารด้วยจำนวนข้อมูลในโจทย์ข้อนี้มี 20 ข้อมูล ผลบวกข้อมูลคือ 535 หารด้วย 20 ได้คำตอบคือ 26.75 จบแล้วครับ หากผมผิดพลาดประการใด ผมต้องขอโทษมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ